อ่าสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer นะครับ มาต่อกันนะครับกับ Tower Defense Toilet นะ อ่าหลังจากที่เมื่อวานบอกข่าวว่าจะมีอัปเดตมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ วันนี้อัปเดตแล้ว episode ที่ เจ็ดสิบ อัปเดต part ที่หนึ่งนะฮะ มี part หนึ่งด้วย อัปเดตก็อัปเดตดิ part หนึ่งทำไมหรือหรืออัปเดตตามอ่าอะไรนะ หนัง skibidi อ่าโอเค คงเป็นตามนั้นนะครับ คือมี Flamethrower Cameraman นะครับ เป็น Exclusive เออเอามาขายเป็น Exclusive ขายเลยนะ Shotgun Camera Summon Summon ตัวได้ด้วยเหรอ อ๋อ summon ตัวให้เดินเดินมา Exclusive Booster Craft คืออะไร ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหาดู Astro Toilet Endless Endless เหรอ ดี เจ Toilet สองจุดศูนย์ เอ้ย อันนี้ดี แต่ไม่รู้ว่ารายละเอียดเป็นอะไรบ้างนะ หาดูได้ที่ไหน เดี๋ยวไปเดินดูไกลๆก่อน อ่า มาตรงนี้ มาตรงนี้นิดนึงนะ วันนี้เราจะไปเล่นกัน unit นะฮะ ไม่ใช่ unit เรา ชอบ ไหนดูสิ <coughs> โอ้ Exclusive ดี เจ Speakerman อันนี้เหรอ นี่ปะเนี่ย ไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้กล่อง ดี เจ Speakerman สองจุดศูนย์ แรงแปด Damage multi ตีรวม ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรอ่ะ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ ห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดเหรอ cooldown ลบห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไร นี่ยังเท่าเดิมอยู่ หรืออ๋อ นี่ booster Exclusive booster ผมไม่ได้มอง <laughs> โทษที เอ่อ Toilet Starter Pack อันนี้ของดี เอ่อ อันนี้เหรอ มี Ghost Camera เป็นผีเหรอ ตัวใสๆเหรอ อันนี้อะไร Flamethrower Cameraman มีให้ดูไหม ไม่มี แพงอยู่ แพงมาก damage ร้อยห้าสิบนะครับ slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แรงสิบห้า วางปุ๊บ ตี ศูนย์จุดห้า ก็คือเท่ากับ วินาทีละสามร้อย น่าจะแรงอยู่นะ ตีเป็นวงกว้าง ตีรวมก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลย Exclusive อันนี้เคยเห็นแล้ว นี่แรงอยู่ นี่มี นี่มี มีแค่นี้เหรอ ที่เหลือต้องหาซื้อหาสุ่มเอาเหรอ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรฮะ อุ้ย อัปเดตรูปภาพด้วย เห็นเปล่า มีอะไรอัปเดตเพิ่ม ไหนดูซิ มีตัวนี้อัปเดตภาพมาใหม่นะฮะ มีอะไรอีกไหม ตัวนี้ Hunter ภาพใหม่ มีอะไรใหม่ไหม ไม่มีแล้วนะ มีแค่นี้ อัปเดตมีแค่นี้ อ่ะ วันนี้ไปลุยกันครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันหน่อยว่า เดี๋ยวทดสอบกันนิดนึงว่าระหว่างด่านหนึ่ง ด่าน easy นะ ด่านปกติกับด่านยาก เราเอาอันไหนคุ้มกว่า ก็นี้ก็จะเป็นอันแรกก่อนนะครับ เป็น easy ก่อน มาดูซิ เราจะเก็บเงินไวๆเนี่ย อันไหนไวสุดนะ กับการเสียเวลานะ มีเพลงเข้ามา อืม มีเพลงจริงด้วย อันนี้เอา easy เลย ห้าสิบเหรียญ ดูใช้เวลาเท่าไหร่ มาเลยครับ มายัง มานะ โอเค ตัวนี้ฮะ อย่าเพิ่ง skip นะครับ อย่าเพิ่ง skip ฮะ ไปครับ วางน้องๆสองตัวไว้ ปากถ้ำเลย ออกมาช้าอยู่นะ เราจับเวลากัน เดี๋ยวตอนจบมันจะมีเวลาบอกนะว่าเราใช้เวลาทั้งหมดไปเท่าไหร่ แล้วเรามาดูกันว่า คำนวณ เดี๋ยวใช้สินคำนวณ <laughs> ว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ในการเก็บเหรียญ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงอะไรเลย ยังไม่ถึงเวฟสอง ถึงยังถึงแล้ว ถึงเวฟสองแล้ว เงิน เอาเงินมา ไปดูสิ พอวางแล้วอะ ตัวจะเปลี่ยนไหม ตัวเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยน อ่า อวตารตรงนี้เฉยๆ โอเค เวฟสามมายัง น้องยิงปิ้วปิ้วปิ้ว น้องยิงปิ้ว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  น่ารักอยู่ครับ ตังมาแล้วฮะ วางตังไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะน้อง อัปเกรด อัปเกรด เพิ่มไหม เหมือนกันนะ เหมือนเดิม อัปเกรดแล้วท่าเหมือนเดิม มาเลย มาเรื่อยๆฮะ หาเงินง่ายอยู่ ด่าน easy มา มา โอเค เอ้ย ตัวนี้มายากแล้ว มาเล่นยากเหรอ สองห้าสิบไปครับ ยิงสามทีแตกครับ เหมือนกันครับ อัพไปฮะ หกร้อย ยิงสามทีแตก ยังเดือด หนึ่ง สอง มา ขออัปเดตนี่อีกตัวหนึ่ง ห้าร้อยมา ห้าร้อย อยากเห็นห้าร้อยครับ ห้าร้อยมาเลย โหยิงเร็วอยู่นะ โอเคครับผม อัปเกรดน้องไปเป็น อย่าง เราจะเล่นให้สุด อ่ะ วางตัวนี้ไป ดี เจ ครับ อ่า ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย โจมตีให้สุดเลย หมุนมา นี่เป็นการทดลองนะครับว่า เฮ้ย เธอ เธอดังไปแล้วอ่ะ ปรับเสียงลงหน่อยได้ไหมอ่ะ ปรับเสียงลงไม่ได้นะฮะ งั้นต้องปิดเลย ดังเกินครับ หรือว่าในนี้ไม่ไม่ดัง โอเค เดี๋ยวเปิดไว้ มาปรับใน Discord เอา ไอ โอ บี เอส อ่ะ โอเค ตอนนี้พันหนึ่งครับ ดูสิ โอ้ เสียงดังมากเลยนะ เก้าสองสิบแปด อ่ะ อัปเดตไปครับ ใช้เวลาไปสามนาทีแล้วนะ เฮ้ย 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 มา มา อีกพันหนึ่งครับ ขอพันหนึ่ง เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบ พันหนึ่ง โอเค สามนาทีแล้วตอนนี้ มีกี่เวฟนะ ยี่สิบเวฟใช่ป่ะ มาลุยกันไปครับ ลุยกันไปเร็ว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  ซูมออกมาไกลๆ จะได้ไม่ค่อยได้ยิน <laughs> วี เจ ฮะ หกร้อย พันห้า ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะ หกร้อยครับ ต้องการหกร้อย มาเวฟ เกิดกันช้ามากเลยนะ พันห้าครับ โห วงใหญ่มากเลยนะ สามสิบห้านี่คือใหญ่มากเลยนะ แต่มีตัวเดียวมันก็ <coughs> ตีไม่ทันอยู่ดีฮะ ต้องวางหลายๆตัว เดี๋ยวระวังพี่โล่ไปด้วย อ่า พี่โล่ เผื่อตัวใหญ่มานะ ถ้าตัวใหญ่มาเนี่ยเราเสร็จเลย เพราะไม่มีพี่โล่ พี่โล่ตีแรงอยู่ อ่ะ แค่นี้ก่อน วางไว้ฝั่งละสามตัว ออกมาแตก ออกมาแตกครับผม สี่นาทีแล้วนะ ห้าสิบเนี่ยไม่คุ้มแล้วนะ คุ้มไหม มันออกมาช้า มีสองพันนะฮะ อัปเดตตัวนี้ไปตัวละพัน อ่ะ มา หรือมีสิบห้าเวฟ อืม สี่นาทีห้าสิบครับ ยังไง ตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัว ตัวสองพัน สองพันไป โอ้ รวยรวย ดูท่ารวยมากครับ อันนี้ยังมียังมีขาครับ อันนี้เพิ่มมาขาเต็ม ทีวีใหญ่ขึ้นด้วย เท่เท่ ออกมาเร็วๆ สิบเจ็ดนะเนี่ย มาพันสี่ พันหก โอเค อัปเกรดต่อไป ยิงทันไหม น่าจะทันอยู่ ตัวนี้อัปเดตไปสี่พันดีไหม ตังค์ยังไม่พอ เจ็ดร้อยห้าสิบเป็นแปดร้อย มาหกพันมา อัพดีเจไปครับ ดีเจ <coughs> โอ้ ไม่พอนะ พี่โลก็เท่าไหร่ละพันห้า อัพพี่โลไปฮะ พี่โลวงกว้างขึ้น ชุดสวยขึ้นนะ แจ่มมาก มาเร็วมาเร็ว อัพพี่โลไปสุดเลยฮะไปโลฟ้า จบจบกันไปครับ <coughs> กับตัวใหญ่ๆไม่ต้องห่วงครับ แตกแน่นอนครับ ตัวใหญ่พันห้าครับ อัพไป มาเลยมาเลย บอสจะออกประตูไหนนะ บอสออกประตูไหนนะ เจอพี่โลเราไปตายหมดครับ ปู้ เสียงพี่โลนังปู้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  เท่เท่ เสียงดี เสียงเหมือนอยู่ในอวกาศ ยิงเลเซอร์ใส่กัน ปู้ปู้ บอสออกมาแล้วครับ บอสออกช้ามากเลย บอสมาแล้วฮะ เรียบร้อยครับ แป๊บเดียวครับ สามหมื่น ใช้เวลาไปเจ็ดนาทีนะ จำไว้ทุกคน เจ็ดนาที นี่การทดสอบแรกนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาทดสอบ เอ่อ ด่านปกติว่าจะใช้เวลาไปเท่าไหร่ จำไว้ตัวนี้ เจ็ดนาทีนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ กับการทดลอง ว่าอันไหนจะคุ้มและเก็บเงินได้ไวที่สุดนะ โอเค สวัสดีครับผม